จะออกมาอย่างเงี้ยจะไม่เต็ม
อ๋อใบจะเหมือนหงิกไหม
อย่างเงี้ยมันไม่เต็มแต่รู้สึกตอนนี้มันออกมา ก็ถือว่าเต็มแล้วล่ะเห็นดู YouTube YouTube เลยเอามาใช้ดูวะเนาะก็ถือว่า
คิดว่าจะได้ผลไหมตอนแรก
ไม่ลองไม่รู้ไปหายาเพี้ยจักจั่นก็ก็ทางร้านก็เอาไอ้นู่นมาไอ้นี่มาลองผสมบวกเขาว่าไอ้ยายูทูบก็บอกว่า แมกมา ของเขาดีจริงๆอ่ะเขาว่าว่างี้นะ
ครับ
ผมก็เลยสั่งซื้อตามใน YouTube กดหมายเลขอันนั้นไปเออ
ดีเหมือนดีเหมือนเขาว่าไหม
มันก็ดีเหมือนกับเขาว่านี่แหละเออลองแล้วนี่เออลองแล้วกับตัว
ลองแล้วเนาะลองแล้วกับตัวเลย ครับ
ออกใบมาก็สวยดี
แล้วตอนกลางคืนอ่ะเมื่อคืนผมมาส่องธรรมดาถ้าเกิดก่อนนั้นนะผมจะมาส่องมันจะมีแมลงปีกแข็งใช่ไหมก็เมื่อคืนมาก็ไม่มีเกาะ
ครับ มีแมลงปีกแข็งด้วย โอ้ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออไม่มีเกาะธรรมดามาจะคล้ายๆเขาเรียกอะไรแมงอีนูนแมงอีนูน
แมงอีนูนออกแมลงปีกแข็งใช่ไหมฮะที่มันชอบมากินใบ
แมงอีนูนเออตอนนี้ธรรมาอย่างนี้นะไม่เหลือแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แมกมาลาวาผมใช้แล้วดีเยี่ยมจริงๆ
ขอบ